พ่อหนุ่มเทเวอร์มือปราบกกน ตอนนี้พี่มาหาแล้วจ้าโอ้ยตอนนี้พี่เอาเบอร์ตองมาฝากโอ้ยค่อยๆเดินน้อง เทเวอร์เทเวอร์เปิดประตูหน่อยน้อง เฮ้อ ชิบหายแล้วกู Headshot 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 ตอนนี้เราอยู่ในเรือดำน้ำ Ocean Gate ว่าระเบิดละเดี๋ยวกูว่าแม่งมีระเบิด เดี๋ยวกูว่าแม่งมีระเบิด ระเบิดแม่งเลยสัตว์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสมต่อเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า
เป็นไงล่ะมึง
สิบแปด ปีนะครับ เด็กๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ ควรที่จะมีวิจารณญาณในการรับชมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับพี่ๆน้องๆหนูๆทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม จี ที เอ V Story Mode นั่นเองนะครับ แล้วนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปทำภารกิจสุดโหดสุดหิน อะไรกัน ดีไม่รู้นะ เอ๊ะ โอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราก็อยู่กับตัวละครอย่าง ไมเคิลสไมเคิลนะครับเราเล่นครับเป็นไมเคิลเฉยนะครับ จะเป็นตัวละครแนวแบบ คนที่เคยเป็นแบบโจรปล้นแบงค์อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ ผันตัวมามีครอบครัวอะไรประมาณนี้มากระแดะเสือกมีครอบครัวอะไรประมาณนี้ก็เลยต้องปิดบัง เมียสีภรรยาอะไรประมาณนี้สุดท้ายคือเมียแม่งฟุ่มเฟือยไงตังไม่มีจะแดกแหละก็คือแบบต้องมาทำงานเถื่อน ทำงานโหด ทำตัวเป็นอาชญากรเพื่อเอาเงินมาหล่อเลี้ยงครอบครัวนะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อันนี้คือที่ผมไปอ่านจาก ไอ้ Google ไป อันนี้ผมก็จะไปทำภารกิจระดับ H นะ มันไม่ใช่ระดับโหดอะไรขนาดนั้นแหละอาจจะเป็นภารกิจ แบบ อ่อนดอยก็ได้เพราะว่านั้นผมแบบนึกว่าภารกิจโหดมีเน้นวันอย่างนี้ผมเล่น ไม่ให้ผมไปทำโยคะบ้าหรือเปล่าวะ อันนี้เราอยู่ที่ เฮดแหละ เอ้ยนี่มันบ้านของตรงนี้คือที่พักของเทเวอร์นะครับ พ่อหนุ่มเทเวอร์มือปราบกกน ตอนนี้พี่มาหาแล้วจ้าโอ้ยตอนนี้พี่เอาเบอร์ตองมาฝากโอ้ยค่อยๆเดินน้อง เทเวอร์เทเวอร์เปิดประตูหน่อยน้อง เทเวอร์
Hey, bro, what's up?
Oh, hey, bro, you're late.
โอ้โหเทเวอร์กู
Nine years fucking late. You know, you're so late, in fact, you have no right to call me bro.
กำลังนวด หลังอยู่ มือปราบกางเกงในเทเวอร์
Ah, shut the fuck up. You're like a broken
ไม่โต๊ะมันโหดขนาดนี้ ตอนนี้นะ
Oh, yeah?
ผมมีแผนจะมาบอกกันเทเวอร์ตอนนี้
Exactly like a shit.
ผมจะเอาโปรเจกต์ในการ
Where's the assistant?
ปล้น
On his way.
ในการ
Can I
ที่เราจะทำการปล้นครั้งใหญ่มาบอกเธอนะเทเวอร์โอ้โห
Yo. Yo, Frankie, we were just talking about you.
แฟรงกินก็อยู่กันด้วยนะครับผมสามตัวละครใน
Ah, oh, Nattery. You know how it is.
ตำนานของ
Yeah, whatever, man.
จีที เอ V
So what we doing here?
We're working, amigo.
Story Mode นะ ไมเคิล
Taking a score.
เทเวอร์แล้วก็
Yeah, done most of the planning, and uh, I think we're gonna literally make out like bandits on this.
อะไรวะ แฟรง กินนั่นเองนะ อ่าไม่ต้องอธิบายมาก แล้วครับ นี่แหละคือแผนการที่เราจะ
Talk to Lester?
พาทุกคนมาปล้นนะ
Yeah, yeah, I called him. Apparently he's in the hospital having his
เริ่ม จากนี้เลย ลองดู แผนที่ก่อนนะ
vagina cleaned or some shit.
Got a wasting disease.
ประมาณนี้
twenty percent safe.
คือผมฟังไม่รู้เรื่องหรอก พูดมั่วเฉยๆแล้ว
No, that's not how we work.
แต่เราก็ดูไปพร้อมกันนี่แหละ
Well, you'll forgive me, but that's how we're gonna work this time, all right? We're doing it my way, because as I recall the last time when we did it your way, we all got shot at,
ใคร ฟังภาษาอังกฤษออก ก็ดี ไปนะครับ สมัย เด็กนี่คือแบบ ฟังไปเลยไม่รู้เรื่องละ
you got buried, resurrected, turned into a twat, and Brad ended up in a...
โอเค เอาเป็นว่า เป็นแผนการ
Stop dragging your heels, kid!
ปล้นนะ
We need some transport.
ตอนนี้เราก็ สลับตัวละครมาที่
Oh, no.
เทเวอร์ ขาโหดของเรานะ เฮ้ย เราเพื่อนหน่อย เท เวอร์กำลังจะไปกับ
I'm dropping you on the Port City side of the Miriam Turner overpass, all right?
แฟรงกินนะ
Almost forgot.
เราจะ
Here's the rifle with,
go to ที่ไหนสักที่ แหละ
Oh, shit!
with a thermal scope.
เทเวอร์มือปราบ กางเกงใน
Almost forgot. I was kind of sold on like a well-organized job, planned out, with Lester's weird eye for detail.
แผนการนี้ต้อง เป็นแผนการที่โหด
I got an eye for details, kid.
ฟังนะ
Little details like your brick of blow being drywall.
แฟรงกิน สิ่งที่เราจะ ทำหลังจากนี้คือสิ่ง ที่
Uh, okay, man. I'm grateful for that, dog, but
อาจจะ ไม่มีใครที่จะทำตามเราได้ อีก
buying cocaine is a whole different thing from sinking a container ship into a harbor.
มวลมนุษยชาติจะต้องจารึกในสิ่งที่ ไอ้พวก
Uh, not really, kid.
โหดอย่างเราจะต้อง
It's all about what's inside.
อ่ามันจะต้องจดจำกันตลอดชีวิตนะ
Cool, so what's the thing, man?
I don't know what it is, but I know it's important.
การจะเป็น อาชญากร มันต้องชั่วแต่ กำเนิดนะครับ เห็นคนข้างถนน ถนนชนแม่งไปเลย
You heard of Merryweather?
Uh, yeah, maybe.
Merryweather Security Consulting, the company our government uses to fight its wars and protect its shady interests all over the planet.
ทางไหนวะเนี่ย ครับ การเป็นอาชญากรนะ มันมันชูนิ้วกลางใช่แล้วล่ะ
They're the army?
They're like the army, only they're private, so they cost more.
ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ตอนนี้ หน้าที่ของเราคือการเดินทาง ไปให้ถึงเป้า
Anyway, they've just been cleared to take government contracts on U S soil, and what's one of the first on the list?
หมายก็พอแล้ว การเล่นภารกิจแต่ละ ครั้งนะครับ ก็คืออย่า พยายามทำให้มัน เกิดดาวในระหว่างที่เรากำลัง
This container at the port?
ขับรถไปที่เป้าหมายนะครับทุกคน ไม่เช่นนั้นมันจะ
Exactamundo!
ไม่
So it's gotta be valuable, right?
ตัวมึงเนี่ยโคตร เสียเวลาเลยครับ ใน การที่เราต้อง
Anyway, it doesn't matter, because your job is not to understand, it's to shoot at people who try to stop us.
ทำให้ดาว หายก่อน นะ เพราะช่วง ที่มันเกิดดาวเนี่ย มึงก็จะ ทำให้แผนที่ในการไปหาเป้าหมายมันหายไปนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่า let's go let's go เฮ้ย สงสัยตอน นี้มันให้เรามาดักที่
I'll stop the car in the median here.
สะพาน
Get out, find your spot on the side of the bridge, and call Michael.
เพราะว่าเรือขนส่งสินค้า
All right, man, whatever.
ตอนนี้ก็สลับมาเล่นตัวไอ้ ไอ้เทเวอร์ ไอ้เหี้ย มึงนี่มัน เราเอาเทเวอร์มันทิ้งไว้เนี่ย มาซอยลูก อืมถือสไนซะด้ วย
Hey, dog, I'm in position. Let me know when you're ready.
All right, F, I'm in position. Damn, that's a long way up.
พ่อหนุ่มไมเ คิลกำลังแอบขึ้นเรือ นะตอนนี้
So make sure I don't run into any trouble when I get there. Fucking Trevor.
All right, I got you, homie.
กินเทเวอร์ด่ากันมึงคือมึงร่วมงานกันแล้วมึงก็ด่ากันแบบนี้เหรอ
Hey, yo, there's two guards.
โอเค
These are bad dudes, right?
ยิงเลย ไหม
I read up about these fools online.
ยิงเลยเปล่า
Yeah, they're a nasty bunch.
ยิงหนึ่งทะลุสองยิงหนึ่งทะลุสองเคลียร์เรียบร้อย
It's clear, man. Climb aboard.
ครับ
I do for old friends.
ไมเคิลผมเคลียร์เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ไมเคิลนะครับก็ทำการที่จะ ไปขึ้นเรือนะครับเพื่อที่จะ ไป
I got four bombs to plant, kid.
ทำอะไร สักอย่าง
Look out for me while I do it.
คือไม่ ต้องถามผมมากนะผมไม่รู้นะมันทำอะไรคือผมก็เพิ่งเล่นนี่
They guarding that ship in numbers, man.
แหละ นี่นะ ก่อนแอบก่อน
You gonna plant that bomb there?
เราทำอะไรวะ อันนี้วางระเบิดหรือเปล่า
First bomb, ready to go. I'm moving up to position two.
เฮ้ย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  มึงดูกูด้วยนะ
Hey, do this quick, man. I don't know how much backup they got below deck.
I can do it quick or I can do it right, okay?
เฮ้ย ชิบหายแล้วกู ไอ้ที่เราต้องรีบไต่ขึ้นนะ ไมเคิลเร็วหน่อยเพื่อน เดี๋ยวก่อนไปดูก่อน ตอนนี้นะ
Hey, if this is Trevor's thing, why ain't he doing any of the wet work? Cuz he's screwing around in a submarine. I don't know how we got roped into this shit.
จบ สวยลูก
Moving up.
Headshot อ้าวไม่ตาย Headshot
Now, man, now.
ไหนวะ Headshot ไหนวะ Headshot ไอ้ไมเคิลดวนลูก โอ้
Hey, third bomb's in place.
เดี๋ยวเรามาเดินขึ้นมากัน
Last one needs to go inside the ship. Hey, come over to my side of the ship.
อีกตัวหนึ่ง
I'll clear the entrance for you.
อีกตัวหนึ่ง นี่นี่ตัวนี้ headshot
Way in's up these stairs here.
นี่ตัวอยู่นี่ e-shorts
Get back to where I can see you soon as you can.
เปิดครับเปิดไม
I'm not gonna screw around in here, all right?
เคิลเปิดครับไหนนั่นแหละ
Just tell me when you planted it.
โอ้โหคนบ้าอะไรมาลุกกำแพงอะไรวะ
Oh, shit.
กินนี้แม่งมันดีวะ
The alarm's gone, man. You okay? Are you okay, man? You gotta go.
ไหนวะ
Bunch of guys in Port City, they caught me on the bridge, man. I'll take out as many as I can from around the side of the ship.
มึงคิดว่ามึงจะทำร้ายกูได้เหรออ่านี่เอง
It's getting heavy up here, homie.
Headshot Headshot
I'm planting the charge. Okay, do it and get out of here.
ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ ตายละกูตายละกูตายละกูอยู่ไหนวะอ่อนวะกูอยากแบบเจอโหดๆว่ะมีฮอด้วยเหรอแต่ว่าฮออยู่ไหนวะ
Hey, they got some attack choppers on me. You gonna have to look after yourself.
นี่นี่ฮออยู่นี่
Getting worked up ain't gonna help. Just take it out. I down that chopper.
อ้าวยิงไปแล้วนี่วะเอาเอาโง่อีกเอาเอา
These guys are gone.
เอาโง่อีกเอา
All right, I'm coming out on the top floor.
อืม
Once I'm clear of the ship, detonate. All right, go, man. I'll cover.
มันกากขนาดนี้วะเนี่ย
I'm going down these stairs. Guy follow me out of the cabin.
เฮ้ย
Ah, another one. Just go.
มึงจะทำเพื่อนกูเหรอมึงจะทำไมเคิลเหรอ
Ah, some more guards.
มึงจะทำไมเคิลเหรอมึง จะทำไมเคิลเหรอ
I worry about the guys, you worry about getting out.
ไหนวะ
Stern of the ship, more guys.
มึงรู้จักพลแม่นปืนกองทัพสหรัฐปะ
Here I go! I'm making a run for the north side!
มึงจำไมเคิลเหรอเปลี่ยนแม็กแป๊บหนึ่งมึงไมเคิลไปถึงเป้าหมายลูกโอ้โถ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 ข้าพุ่งเหลา
Shit, I'm clear! You can blow the charges! That's uh, on your cell, man!
Get away from the ship! They going up!
บอมระเบิดแม่งเลยสัตว์เป็นไงล่ะมึงเรือบรรทุกสินค้าว่าแต่กูจะระเบิดเพื่ออะไรวะเนี่ยแล้วกูจะเอากูจะปล้นเพื่อทำลายเพื่ออะไรโอ้ my god โอ้ยิ่งกว่าไททานิกอีกเนี่ย
Here we go.
โอ้โหดำน้ำเข้าไปหาซากหาอะไรเด็ก
I'm in the drink, T. Where you at?
Not far out, so you better find this thing quick. The Scat Eater dive gear will be reading its signal.
Okay. What sort of signal's it giving off?
The kind that gets crazier the closer you get, find it. I'll come in and pick it up.
Come on. Give me another minute or so.
Jesus Christ, you move slow when no one's shooting at you.
ไป ไป ไปหาเป้าหมาย
Red light. I think I see it. Yeah, it's it. I found it.
อื้อหือเทเวอร์ มึงไปตั้งนาน คือมึงมานี่เหรอ
All right, I'm on the way.
อ๋อ กู รู้ ขับต่อไป
Hey, what is this thing? It looks kinda sinister.
If we knew what it was, it wouldn't be top secret or very valuable, would it?
ไป
It ain't doing anything to the water, is it?
ทำก่อนแล้วกัน
Around in this.
Well, it could give you powers, turn you into Imp Rage.
เทเวอร์ มือเปล่ากกน
Ah, nah.
กรูรอไหมล่ะกูอะ
Just take a shower after, you'll be fine.
ไป
How did I let myself get talked into this?
ลอยเหนือ น้ำได้นะครับตอนนี้ อ้าวแล้วมึงไม่ลอยแล้วมึงไปไหนเนี่ย คือมึงให้กู ลอยหรือมึง ให้กูดำเนี่ย
Picking it up.
Whoa, be chill
ว่าละ น่าจะให้กูดำละ ไป ดำไป นี่ไง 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 อะไรนี่ เจอแล้ว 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 หมวกกันน็อกแล้ววะเนี่ย
Kind of murky down here.
อ้าว ไป ตามมันไป
So, you, uh, am I done down here?
Yeah, you're done. Team's meeting at Pier four hundred for a debrief.
เรือดำน้ำระเบิด
Beers are on me.
I'll stay for one.
That's what you always say.
Yeah, well, I mean it now.
Floyd, come in. I got the package.
เดี๋ยวมึงรอนี่ก่อน นะไมเคิล
Are you at the dock?
สไมเคิล
Sir, yeah, I'm here. I heard gunshots and explosions.
Keep it together.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขับยังไงของกูวะเนี่ย
I'll be there soon.
ตอนนี้เราอยู่ในเรือดำน้ำ Ocean Gate
Don't blow up. Yes.
ว่าระเบิดละ เดี๋ยวกูว่าแม่งมีระเบิด
Oh,
เดี๋ยวกูว่าแม่ งมีระเบิด
didn't go off.
เดี๋ยวกูว่าแม่งมีระเบิดแน่ๆ
Survived the ship going down, so I can probably knock it around, right?
ไง นั่นไง เราเจอแล้ว รักษาขึ้นไว้
Floyd, I'm coming in. Get the crane ready. Don't blow up.
นี่ละนี่ละ
Pull me up!
โอเค Are you okay? โอ้โห เป็นไงเทเวอร์ดำน้ำสนุกเปล่า ไม่ได้หรอกไอ้สัตว์มึง
Man, you can say whatever you want about Trevor, but shit, he got a gun.
ไม่สบายจังเลย นะไอ้ไมเคิลกับไอ้แฟกลิน
Yep, let's hope so.
ไอ้เฮียไอ้สัตว์ อืมมันเลยไอ้ สัตว์
Hey, is that Lester? What? Hey, man, what the fuck you doing here?
You should be in bed.
แล้วมึงใครอีกวะเนี่ย
Yes, I should be. I would be if certain known associates weren't busy making themselves enemies of the state.
โอ้สภาพมึงไม่น่า แบบวางแผนปล้นนะ
You know, the F I B, Merryweather, I A A. You could fuck with them all day long. But when you try and steal an experimental super weapon and sell it to the Chinese, you and everyone you ever knew is gonna be fucked in the ass, you fucking chumps!
คือให้กูมาระเบิด เรือเหรอ นึกว่ามาปล้นเรือเขา หรือมันปล้นเลยไงเนี่ย อันนี้ก็ fucking fucking กูว่า
Hold on, man. A super weapon?
สาม หนึ่ง
The Chinese, what?
นี่แป๊บเดียวนะไอ้นี่ลง
What you think is in there?
I thought he talked to you.
All right, man, so what now?
Well, maybe I can organize to have it taken back and found amongst the wreckage.
อ๋อมันปล้นไอ้นี่หรือเปล่า
Whoa! Holy fuck, Lester Crest! Holding on and looking good, huh?
มันปล้นไอ้นี่หรือ เปล่า
Do you have any idea what you did here?
Yeah,
You have
I pulled the store.
idea ใช่ฉัน มีไอเดีย
What are you jealous because you didn't get your twenty percent?
That thing doesn't go back, then we will all end up on every watch list in the entire planet.
ไอเดียของ กูคือการที่ กูสามคนจะ ตบมึงเนี่ย
What?
พูดเยอะว่ะไปละ อ้าว my god ภารกิจพิชิตใจเธอผ่านแล้วนะจ๊ะภารกิจระเบิดกระท่อมอะไรนะระเบิดภูเขาเผากระท่อมเสร็จสมบูรณ์แล้วครับโอเคนะครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับน้องๆหนูๆแล้วเจอกันใหม่กับฮอสองสองคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายกรูดูหน้าดูหน้า กรูหล่อมาแล้วพี่อ่ะพี่มึงหล่อเปล่า